วันนี้นะคะคุณพงศิษฐ์วันวิจิตรผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยจะพาไปดูเกษตรกรที่เขาหันไปเลี้ยงไก่ชนพันธุ์พื้นเมือง รวมไปถึงเลี้ยงเป็ดพันธุ์บาบารี่นะคะตอนนี้เป็นการทำเพื่อที่จะแทนการทำนาแล้วก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมืองจนประสบความสำเร็จท่านนี้ก็คือคุณลุงโฉมเกี้ยวสันเทียนะครับเป็นเกษตรกรบ้านพลกลางตำบลพลกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับชีวิตเคยผ่านงานเป็นผู้นำท้องถิ่นมาแล้วโดยเป็นผู้ใหญ่บ้านจนเกษียณอายุและด้วยความที่เป็นคนที่ชอบทำการเกษตรอยู่แล้วจึงได้หันมาเลี้ยงไก่พื้นเมืองมากว่า8ปีซึ่งก็ได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในรูปแบบการเลี้ยงไก่ที่นี่นะครับทำให้โดยทั่วไปสามารถเลี้ยงไก่ได้แบบไม่ลำบากไก่กินอาหารทั่วไปเช่นเมล็ดข้าวเปลือกข้าวสารไปจนถึงข้าวสุกที่เหลือจากการบริโภคประจำวันเป็นอาหารไก่ก็ได้ทุกวันนี้นะครับมีไก่เลี้ยงไว้ประมาณกว่า100ตัว ที่เห็นอยู่นี้นะครับจะเป็นเล้าอนุบาลลูกไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับซึ่ง
ครับ
ลุงโฉมแกก็ทำแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้ามองถัดไปนี่ก็จะเป็น
เล้าเป็ด
เล้าเป็ดนะฮะเล้าเป็ดบาบารี่ก็ได้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณลุง
บาบารี่ ครับ ครับผม
นะฮะแล้วเดี๋ยวคุณลุงพาผมไปดูเนาะ
ได้ครับ
ว่าตอนนี้เลี้ยงเป็ดกี่ตัวครับ
ก็ประมาณ50กว่าตัว
50 กว่าตัว เคย ขายออกไปหรือยังครับ
อ๋อขายเมื่อปลายปีจะสิ้นปีเก่านี่ครับ
เหรอครับ
ครับขายดีมากเลยเป็ด
ถ้าเกษตรกรท่านอื่นดูแล้วหันมาเลี้ยงเป็ดนี่เป็นอีกเศรษฐกิจตัวหนึ่งไหมที่น่าสนใจตรงเนี้ย
ครับในหมู่บ้านนี่เลี้ยงหลายรายเลยครับ
เหรอ
รายได้ดีเพราะว่ามันโตเร็วขายง่าย
โอ้
ตลาดไม่พอนะ
ตอนนี้ต้องมีความต้องการของตลาดเยอะใช่ไหมครับ
ครับครับ
โอเคครับเดี๋ยวพาผมไปดูเลยเนาะโอเค
ครับเดี๋ยวไปดูครับ
คุณลุงโฉมยังบอกกับทีมงานของเราว่านะครับนอกจากที่จะเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองไว้แล้วยังหันมาเลี้ยงเป็ดพันธุ์บาบารี่นะครับจึงได้สร้างเล้าเป็ดไว้ในพื้นที่โดยเริ่มเลี้ยงครั้งแรก10ตัวแต่พอขยายพันธุ์ครับออกมาหลายรุ่นก็ทำให้คุณลุงโฉมนะครับและครอบครัวสามารถตั้งตัวได้แถมยังส่งลูกจบถึงปริญญาตรีทั้ง3คน
ผมว่า มาเปรียบเทียบนะครับระหว่างทำนาอย่างเดียวกับมาทำแบบเนี้ย ทำนาอย่างเดียวเนี่ย ถ้าข้าวไม่มีราคาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเหลือขาดทุนนะครับพอได้ไว้กิน แต่ถ้ามาทำแบบเกษตรผสมผสานเนี่ย มันจุนเจือกันหลายอย่างนะครับ อย่างหนึ่งไม่ได้ก็จะมาได้อย่างหนึ่งอย่างผมจะมีรายได้หลักคือมะพร้าวใช่ไหมครับ ส่วนที่เสริมก็มีไก่มีเป็ด แล้วก็มีปลา ก็พออยู่ได้ และอีกอย่างหนึ่งผมก็ภูมิใจที่ว่า ผมมีลูก3คนเนี่ยผู้หญิง1ผู้ชาย2เนี่ยครับ ผมก็พยายามส่งให้เขาเรียน จนจบปริญญาได้งานทำดีๆกันก็ มีอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
เมื่อไก่และเป็ดขยายพันธุ์เยอะรายได้ก็มากขึ้นคุณลุงโฉมจึงต่อยอดด้วยการปลูกผักสวนครัวและผลไม้ชนิดต่างๆไว้บนพื้นที่กว่า 14 ไร่นะครับส่วนเศษผักที่ขายไม่ได้ก็นำมาสับเป็นอาหารไก่และเป็ดและปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อและคุณลุงโฉมยังมีแนวความคิดขยายพื้นที่เลี้ยงไก่และเป็ดเพื่อให้มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกจำหน่ายแก่ผู้ต้องการเลี้ยงเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนิกรเหล่านอกถ่ายภาพพงศิษฐ์วรรณวิจิตรรายงาน
นี่เป็นความสำเร็จที่เป็นตัวอย่างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เกษตรแบบผสมผสานนั้นเป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
วันนี้ได้ไอเดียทำเงินกันแล้วล่ะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรา